สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เราจะมาดู สูตรล่างกันครับ มาดูสูตรล่างนะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขมันออกตัวไหนนะครับ ของงวดก่อนหน้านั้นหลุดนะครับ มาดูงวด ที่ผ่านมานะครับว่าเลขออกตัวไหนนะครับ เลขออก ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก ออก ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก ข้างล่างก็หกหนึ่งนะครับ เอามาดูตัวเลขที่มันเข้าก่อนนะครับงวดที่แล้ว รู้สึก จะมาที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งนี่ชน ชนสี่สูตรเลยครับไม่ สูตรนี้ก็มีหนึ่งสูตรนี้มีหนึ่งนะครับ สูตรนี้มีหนึ่งนะครับแล้วก็ สูตรนี้ก็มีหนึ่งนะครับ ก็มาหนึ่งที่ หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับงวดนะครับ ยี่สิบห้านะครับ แม่สูตรของเราก็จะ ประมาณนี้นะครับ ร้อยตั้งสูตรที่หนึ่งอมตะสูตรที่สอง สิบบนบวกเจ็ดสูตรที่สามแล้วก็ เด่นบนนะครับเป็นสูตรที่สี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยครับ ร้อยตั้งคือ ร้อยตั้งคือหกนะครับร้อยตั้งนะครับหก ตัวตั้งไปแล้วหกมาตั้งเลยครับแล้วก็ไล่ไปเลยครับหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองครับ สูตรสองอมตะครับ อมตะคือสามตัวหน้านี่นะครับอมตะบวกกันนะครับ ได้สิบสี่ครับ ก็ตั้งที่สี่นะครับสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ สูตรที่สามคือสิบบนบวกเจ็ดนะครับ สิบบนตัวนี้ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก นะครับ ได้สิบหกก็จะเป็นหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็ ตัวสุดท้ายจะบวกสองนะครับ บวกสองก็เป็นสามนะครับ โอ้บวก บวก ใช่ตัวสุดท้ายบวกสองเป็นสามนะครับ แล้วก็ สูตรที่สี่เป็นเด่นบนครับ เรามาดูเด่นบนเรามีอะไรครับ เด่นบนก็จะมีหกห้าเจ็ดนะครับ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับหกห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเด่นบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวชนก็จะมาที่ ดูที่เลขหกก่อนนะครับหกหนึ่ง สองสามสี่ หก ชนสี่ศูนย์นะครับ เจ็ด เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดก็ชนสี่สูตรนะครับ แปด หนึ่ง สองสามสี่ แปดก็ชนสี่สูตรนะครับ เก้า หนึ่ง สองสามสี่ เก้าก็ชนสี่สูตรนะครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ศูนย์ก็ชนสี่สูตรนะครับ หนึ่งอ่ะหนึ่ง นี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งชนอยู่สามสูตรครับ แล้วก็สองหนึ่ง สองมีสูตรเดียวครับ สองและสามมีกี่สูตรสามมีสูตรเดียวเหมือนกัน สี่ หนึ่ง สี่ก็มีสูตรเดียว ห้า หนึ่ง สองห้าก็สองสูตรนะครับ ส่วนหกสี่สูตรนะครับ เพราะว่าเราเอา สามในสี่นะครับสามในสี่นะครับ จะ ก็จะได้ตัวเด่นมาประมาณนี้นะครับหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ชนสี่สูตรนะครับแล้วส่วนตัวหนึ่งนี้ชนอยู่สามสูตรนะครับ เราได้ตัวเด่นมาเรียบร้อยนะครับ ได้มาทั้งหมด หกตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับ พอได้หกตัวแล้วเราก็จะมาลงในแบบ ของเรานะครับ เราได้เด่นมาคือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชน สามสูตรคือหนึ่งนะครับ ตัวเด่นของเราชนสี่สูตรนะครับ ส่วนเลขหนึ่งจะชนอยู่สามสูตรนะครับ เติมเป็นสีเขียวไว้นะครับ คราวนี้นะครับพอได้ตัวเด่นมาแล้วเดี๋ยวเราจะจับ คู่ชุดเต็มให้ท่านได้รับชมเลยนะครับ ครับพอมีเวลาอยู่นะครับ คู่ชุดเต็มของเราก็จะมีนะครับ จับ คู่ จับคู่ชุดเต็มครับ ก็จะได้นะครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง นะครับ มาเลยศูนย์หนึ่งแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่หกนะครับ หกไม่อะไรไม่มีหกสอง หกสาม หก สี่ หกห้านะครับ แล้วก็ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแล้วก็ เก้าสอง เก้าสามเก้า สี่ เก้าห้านะครับ แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าโอเคนะครับ อุ้ยโทษที นะครับ แล้วเราก็จะได้ ชุดเต็มนะครับเต็มมานะครับทั้งหมด ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบแถวละสิบสามสิบสามสิบเก้าชุด นะครับ สามสิบเก้าชุด เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มล่างนะครับสามสิบเก้าชุดนะครับ ก็ อย่างงวดที่แล้วนะครับเราเปรียบเทียบงวดที่แล้วให้ดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาครับว่า เลขที่ออกคือ นะครับ หกหนึ่งนะครับข้างล่างนะครับเลขล่าง ดูของเรามีนะครับมีจะมีหนึ่งหกหกหนึ่งไหม มีหนึ่งหกนะครับซึ่งเป็นตัวกลับอยู่นะครับเพราะว่าเลขเรายังไม่ปักหลักนะครับ มันก็จะมีตัวหนึ่งหกมาเข้า หนึ่งหกหรือหกหนึ่งนะครับเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนมาดูที่แต้มนะครับ แต้มเราจะหลุดนะครับ มีหก แต้มเจ็ดไม่มีนะครับเพราะหกหนึ่ง เป็นแต้มเจ็ดนะครับ ส่วนมาครบสองตัว ล่างนะครับ สังเกตว่าจะมีหกหนึ่งนะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับ มาครบสองตัวล่างของเรายังเดินอยู่นะครับ มาครบสองล่างแล้วก็ มาสรุปนะครับเลขที่เรานำมาสรุปมีเลขหนึ่งอยู่นะครับเลขหนึ่งแต่ว่าเราก็ไปอิงที่แต้มนะครับซึ่งแต้มเราไม่เข้านะครับ ผลสรุปก็คือ ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ เพราะเราไปยิงที่แต้มนะครับแต้มเจ็ดเราไม่มีนะครับแต่ว่า ตัวมาครบสองตัวล่างยังเข้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมี บางสูตรที่เข้าแล้วก็มันก็มาหลุด บางสูตรนะครับซึ่งมันไม่มาด้วยกันถ้าไม่มาถ้ามันมาด้วยกันนะครับ สรุปอย่างไรเราต้องเข้านะครับเพราะว่าสังเกตแต้มเราเข้านะ ก็ไปสะดุดที่แต้มอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งมันมันมันไม่มาประกอบให้เราสัก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตัวเลขมันสรุปมันก็เลยหลุดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เพราะเรา นักสู้นักติดตามเราก็ตามกันต่อไปนะครับมันต้องมี สักงวดที่มัน พร้อมใจกันมาให้เรานะครับเพื่อจะได้ ตัวเลขที่เข้ามาตรงเป้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ก็ สูตรทุกสูตรมีเข้าไม่หลุดนะครับก็ ก่อนนำไปใช้ก็พิจารณานะครับพิจารณากันให้ดีๆนะครับ ก็ตัวเลขช่วงนี้มันก็ยังเยอะอยู่เดี๋ยวเราก็ไปตัดด้วยแต้มแล้วก็ ตัดด้วยครบสองตัวล่างนะครับ ก็จะได้ตัวเลขที่สรุป น้อยลงนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็ นำมาฝากแค่นี้ครับ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับโชคดีนะครับสมหวัง ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ